ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขเองก็เดินหน้ารณรงค์กลุ่ม 608 ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นต่อเนื่อง อันนี้เพื่อหวังจะให้ลดป่วยหนักแล้วก็ลดการเสียชีวิตด้วยนะคะ
ครับ
เรื่องนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านก็พูดถึงสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยนะคะว่าจากการรายงานยอดผู้ป่วยรายใหม่ต่ำกว่าพัน
อืม
ในรอบหลายเดือนท่านก็บอกว่าถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีขึ้น แต่ถ้าจะให้สถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้ ตัวเลขผู้ป่วยหนักที่ใส่ท่อช่วยหายใจต้องไม่เพิ่ม แล้วก็ควรจะลดลงนะคะผู้เสียชีวิตก็ต้องลดลง ที่น่าห่วงเพราะว่าผู้เสียชีวิตเกือบ 100% ยังเป็นกลุ่ม 608 อยู่ค่ะพี่เฟิร์ส
อืม
ดังนั้นก็เลยต้องเร่งรณรงค์ให้กลุ่ม 608 เหล่านี้แหละค่ะ ออกมารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น ไม่ควรให้กลุ่ม 608 มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ ส่วนกรณีที่สบคกำหนดให้ร้านขายยาสามารถ ขายยาต้านไวรัสโควิดได้ตามใบสั่งแพทย์เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนั้น ท่านรองนายกอนุทินก็บอกว่าเรื่องราคายาให้เป็นไปตามกลไกตลาดที่ร้านขายยาแล้วก็ผู้ผลิตยาจะตกลงกันเอง ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขท่านบอกว่ายืนยันว่าจะดูแลรักษาผู้ป่วยตามความเหมาะสม ซึ่งผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อยามาตนเองนะคะเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขยังคงดูแลรักษาผู้ป่วยเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ